เวลาเราสวดเนี่ยเทวดาเขาสวดด้วย พวกภพภูมิเขาสวดด้วย ทีนี้เขาสวดเนี่ยเขาจะดูแลเราไปเรื่อยๆนะ ถ้าสวดจริงๆเนี่ยใครทำธุรกิจอะไรก็ตามอะ งานอะไรก็ตามอะ บอกเขาได้เลย เขาช่วยได้เขาก็ช่วยเขาช่วยไม่ได้เขาก็ไม่ช่วยนะ เพราะกำลังโลกวิญญาณที่จะช่วยเราส่วนใหญ่นะ มันก็ วิญญาณที่มีบุญมั่งไม่มีบุญมั่ง ถ้าเราสวดบ่อยๆเขาก็สว่างเพิ่มขึ้น อธิษฐาน เทวดาที่มีกำลังบุญในอดีต ที่ผูกพันกัน ที่เคยมีบุญคุณต่อกันที่เป็นเทวดาหรือเป็นพรหมอะไรก็ตาม แล้วก็ให้เขาบอกว่ามนุษย์เนี่ย มนุษย์ที่เป็นญาติเขาในโลกเนี่ย พอจะมีฐานะมีทรัพย์เนี่ย ขอเอามา ต่อประโยชน์หน่อยประมาณนั้นนะ มันต้องอธิบายให้เขาเข้าใจนะเทวดา ไม่เหมือนมนุษย์ เขามี เขามีอารมณ์เดียว มนุษย์นี่ โอ้โหหลายลมเลย วันนี้ก็ดียิ้มดีวัน บางวันก็หน้ามันก็ดี มนุษย์หลายอารมณ์ไง วันนี้ แล้วก็ เปลี่ยนเปลี่ยนได้ง่ายด้วยเฮ้ยจะไปวันนี้ผมไม่ไปแล้วอะไรประมาณนี้แต่เทวดาไม่ใช่นะ ถ้าเราสวดมนต์นะเราเป็นประโยชน์นะ เขาดูแลเรานะไม่ใช่ ดูแลเราอย่างดีเลยนะ เพียงแต่บอกให้นั่นนะให้เขาช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดในอนาคต ตอนนี้ฉันเป็นมนุษย์ เธอเป็นพรหมเป็นเทวดาเธอก็ช่วยฉันก็แล้วกัน เปลี่ยนกัน เอ้าเขาก็ต้องเกิดเราก็ต้องตายไง จนกว่า เราจะไม่เกิดนั่นแหละ เพราะฉะนั้นการเวียนว่ายตายเกิดไปกลัว ใครตายก่อนนะได้เปรียบ อ้าวจะได้เกิดก่อนไง ใช่ไหมเออ โหไม่ต้องสั่นหัวเราตายอยู่แล้วล่ะ แต่ตายตอนไหนไม่รู้ ตายยังไงก็ตายเตรียมตัวไว้เถอะ หายใจไว้ก็แล้วกันถ้าไม่อยากตายก็ ใช่ไหมจุ ที่ถ้ามึงนะ เขามีรถ จากร้านกาแฟนะนะ ทุกวันศุกร์ทุกวัน อาทิตย์ ทุก ทุกอาทิตย์ด้วยใครจะเข้าไปก็ได้ ฟรี บริการฟรี มีรถตู้ ที่ร้านกาแฟที่ไหนนะ ไม่ใช่อยู่ตรงไหนอยู่ ตรงนั้นเขาเรียกอะไรประตูเชียงใหม่ใช่ หน้าร้านแพรวอ่ะ ประตูเชียงใหม่นั่นนะท่านนะเขาจะออกจากนั้น วันศุกร์ประมาณเย็นๆใช่ไหม สามถึงสี่โมงวันอาทิตย์ประมาณเที่ยง บ่ายโมงนี่แหละ ใครอยู่กรุงเทพนั่งรถทัวร์ไปก็ จองที่ไว้ก่อนนะ ถ้าที่เต็มก็ไม่ได้ แต่ถ้าใครจะไปยางงามก็มีรถตู้จากถ้ำไป ทุกวันที่สิบห้า ยางงาม มีรถจากถ้ำไปยางงามเอ้ยไอ้วังเหนือ ในอนาคตเราก็จะมี รถจากกรุงเทพมาที่ยางงามนะ อนาคตอนาคต ฟรีใช่ไหม อ๋ออนาคตนะ มันยังคดอยู่นะ ไม่รู้วันไหนเพราะอนาคตมันคดอยู่ <laughs> ถ้าเรามีใช่ไหม เราก็จัดได้นะ ถ้าเราไม่มีท่านก็มาเองก็แล้วกัน <laughs> อ้าวก็ถูกแล้วนะ <laughs> ไม่มีก็ต้องมาเองนะถ้าเรามีเราก็บริการนะเออ บริการเหมือนถ้ำเมืองน่านนะตายเราก็เผาให้ ฟรีเลยนะ เผาสดๆเลยฮะ ใช่ไหม ยังยังไม่มี ใครไปเลยนะฮะ มีอยู่ปีหนึ่งว่าจะ <laughs> ซื้อไอ้ อะไรมาเตาเผามา ปรากฏว่า คนเฒ่าหนีหมดเลย <laughs> กลับบ้านหมดเลย <laughs> เตาเผาเคลื่อนที่ไง เคลื่อนที่ได้ไง ใช่ไหม ไม่ไม่มีโครงการซื้ออีกเหรอ ฮะ ไม่รีบเหรอ <laughs> มันไม่มีอะไรเราพูดถึงว่า มนุษย์เนี่ยจริงๆแล้วไม่มีอะไรที่มีเพราะหาเรื่องเอง ใช่ไหมตุ มนุษย์มันไม่มีอะไรเลยนะมีอาหารมีที่อยู่อาศัย มีเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคแล้วก็อยู่ตลอดชีวิตแล้ว ถ้าไม่ดิ้นจนเกินไปนะพูดถึง เอาจริงๆนะ เราหาเรื่องเองนะ ที่เราทำทำกันทุกวันเนี่ย <laughs> จริง <laughs> ทุกคนหาเรื่อง หาเรื่องทุกข์ไง บางคนไม่มีแฟนก็อยากมีแฟน ใช่ไหมตุ มันก็ต้องอธิษฐานหลวงพ่อท่านบอกเองอยากหาคู่ครองเองต้องอธิษฐาน อธิษฐานคนที่เป็นเคยเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาตินะ นั่นนะมันจะอยู่ด้วยกันนะยาวหน่อย ถ้าเป็นอธิษฐานเรื่อง คู่อาฆาตอะไรประมาณนี้ <laughs> คู่บารมีอย่างเงี้ยเดี๋ยว <laughs> ถ้ามันไม่มีก็อย่ามีเลย มีเป็นชั่วเป็นคราวก็แล้วกัน อ้าวมันเป็นธรรมดาใช่ไหมทุก ถ้ามีแล้วก็อย่าทุกข์ท่านบอก ถ้าทุกข์แล้วอย่ามี เพราะทุกข์ ทุกข์ก็รู้อยู่แล้วอ่ะมันทุกข์อ่ะ ใจทุกข์อ่ะกายมันก็ทุกข์ด้วยนะฮะ กายทุกข์เนี่ยใจก็ทุกข์ด้วยอ่ะ เพราะกายกับใจมันอยู่มันอยู่ด้วยกัน หนีกันไม่ออกเหมือนหลวงพี่ถามอ่ะ ตอนเกิดมันเกิดยังไงอ่ะมันก็เกิดพร้อมกันไง สมมติหลวงพี่ฝึกนี่นะ ฝึกจนแก่นะอยากเกิดเลยหลวงพี่ก็กำหนดไปเกิดเลย เข้าท้องเลย บิดามารดาเราเนี่ยเรารู้ พอเราฝึกไว้นะผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรา นั่นนะเข้าพร้อมกันเลย จิตเราเนี่ย ปฏิสนธิ บิดามารดา ใช่ไหม <laughs> เข้าไปพร้อมพร้อมกันเลย โตโดยกรรม โตโดยกระแสของกรรม โชคดีแล้วหลวงตาเจอหลวงหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อเป็นโพธิสัตว์นะ แล้วบารมีท่านเต็มด้วยอ่ะโอ้โห เวลาพูดเนี่ยเป็นภาพเลยนะตุ สุดยอด ท่านบอกโพธิสัตว์ที่เต็มมันก็เหมือนพระพุทธเจ้านั่นแหละ เหมือนนั่นแหละแต่ยังไม่ได้รวมบารมีเองท่านบอก ความชำนาญมีทุกอย่างท่านว่า แล้วแต่ท่านจะ ให้เราหรือเปล่านั่นเอง เพราะกว่าจะบารมีเต็มลองคิดดูดิ เกิดทำตายเกิดทำตายหลวงหลวงพ่อท่านบอกใน ในภัทรกัปนี้ในกัปเนี้ย ท่านเกิดทำตายเกิดทำตายตามอายุของพระพุทธเจ้าตั้งแต่องค์แรก ตั้งแต่กกุสันโธนั่นแหละ นี่ท่านอธิบายให้ฟัง ไม่เกิดมาเสวยบุญนะ เกิดมาก็เป็นประโยชน์อย่างเดียวเลย ก็เอาตรงนั้นน่ะ มา เลี้ยงชีวิต เอาจริงๆหลวงตาเลยมาพิจารณาเออ แค่เราทำงาน เราปลดเกษียณไป เราก็คงมีบ้าน เล็กๆหลังหนึ่งมีเงินสักก้อนหนึ่งอะไรประมาณนี้เงินก้อนเนี้ย อายุงานบวกด้วยเงินเดือน คูณด้วยเงินเดือนอะไรประมาณเนี้ย มันก็คงได้ไม่กี่ล้าน มันคงใช้ไม่ได้กี่ปีมันคงหมดอะ ใช่ไหมเหมือนพวกพวกที่ปลดเกษียณมาเนี่ย โอ้โหลำบากนะ โชคดีที่หลวงตาออกก่อน ออกมาก่อนออกตอนที่เขาโอ้โห กำลังโบนัสเงินเดือน กำลังเลย มีแต่คนบอกว่าเอ้ยนี่บ้าแล้ว บอกกูไม่บ้าหรอก บอกมันกูไม่บ้า กูเชื่อหลวงพ่อ <laughs> ท่านบอกว่าเองฝึกอะ สิ่งที่ข้าให้เองฝึกน่ะคือเลี้ยงชีวิตเอง เลี้ยงชีวิตเองยังไม่พอเลยท่านบอกถ้าเองฝึกจริงๆเลยนะ เองไปไหนเองเลี้ยงชีวิตของวิญญาณ เลี้ยงชีวิตของมนุษย์ได้เลยท่านบอก โห ฟังบ่อยๆเลย มัน มีกำลังนะตุมีกำลังใจนะฝึกดีกว่าไว้ ก็เลยห่าง ห่าง ห่างสังคม ห่างฮะ เขามีงานก็ไม่ไปไปไปวัดสแก ไป ฉายาเขาก็เลยเรียกหลวงตาไงเนี่ยฉายามาจากเนี้ย ในหนังไอ้ลอต๊อกพอดีแล้วตอนนั้นนะ ไอ้ลอต๊อกมัน มัน มันเป็นหลวงตาใช่ไหมในหนังอ่ะ นะเขาก็เลยเรียกหลวงตา คำว่าหลวงตาก็มาจากตรงนั้นแหละ <laughs> ที่จะมาเขาเรียกหมดแล้ว ใช่ไหม หลายปีเข้าหลายปีเข้าอ่ะใครมีปัญหาเรื่องชีวิตมันจะมาปรึกษาเราแล้ว โอ้ อย่างที่ท่านทำนายไม่มีผิดเลย ถ้าเองฝึก ฝึกใน พุทธศาสตร์เนี่ยเองจะมีประโยชน์ นะเองไปเองเพื่อประโยชน์ เพราะเองทำไม่เหมือนเขา เขาไปเที่ยวเองก็ไม่ไป เองมานั่งสวดมนต์ใช่ไหมเออ จริงไหมตัวอย่างตู้เนี่ยถ้าไม่สึก ห้าหกสิบปีเนี่ยอย่างน้อยๆญาติเพื่อนเนี่ยมันก็คิดถึงเราละ ยิ่งมันมีทุกข์มันคิดถึงเราแน่นอนใช่ไหมเออมันมาหาเราละโอ้หลวงพี่ผมยังโง่ยังเมียโง่ลูกอย่างงี้โอ้ยพี่ก็นั่งฟังไปเถอะ ฟังเสร็จแล้ว มันจะกลับมันก็ถวายเงินหลวงพี่เขา ทำบุญด้วยหลวงพี่ มาระบายไง หาเรื่องเองไง ใช่ไหมเออปัญหาว่าหลวงพี่จะทนได้ไหมล่ะ ทนจนอายุห้าหกสิบเจ็ดสิบไปนะ ไม่ใช่ เขาถามอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลยไม่ใช่นะ มันต้องสร้างฐานนะ สร้างฐาน อย่างหลวงพี่ที่ท่าน ทำอ่ะ ท่านก็ทำมาจากน้อยทั้งนั้นครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะท่านไม่ได้ทำทีเดียวหรอกกว่าจะรู้นู่นนะ ห้าหกสิบเจ็ดสิบบางองค์ กว่าจะม่องถึงจะรู้ หลวงพ่อท่านถึงบอกว่าอย่าเลิกนะอย่าหยุด ห้ามหยุด เพราะเองไม่รู้เองจะตายเมื่อไหร่ ถ้าเองไม่หยุดเนี่ยอายุยืนแก่ช้าโรคน้อย แล้วก็รวยด้วยท่านบอก ไอ้ตอนรวยเนี่ย เราก็นึกไม่ออกเอ๊ะมันรวยยังไง <laughs> ทีแรกก็นึกไม่ออกเอ๊ะมันจะรวยยังไง ฝึกไปฝึกมาฝึกมาฝึกไปไม่หยุดเนี่ยโอ้โหตุ มันคิดได้เนี่ยมันรวยอยู่แล้วล่ะ เพราะจิตเราอยู่กับคลื่นของ ไตรสรณาคมไง คลื่นของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พุทธเจ้าท่านรวมไปแล้วก็จริงนะแต่พระสงฆ์บางองค์เนี่ย ท่านเป็นโพธิสัตว์ก็มีเป็นพระปัจเจกก็มีท่านก็เวียนว่ายตายเกิดอย่างเราก็มีท่านไม่เกิดก็มีไง โอ้ ท่านมีอยู่แล้วอ่ะอย่างหลวงพ่อมีอยู่แล้วเนี่ยเอา ยังไม่ได้รวมอ่ะ ถ้าจิตอยู่จิตเราอยู่กับท่านล่ะ อยากเรียนท่านท่านถึงบอกว่าบอกแต่เองอยากเรียนอะไรนึกถึงข้าเนี่ยข้ามีให้ให้เองให้เรียนทุกอย่าง โลกก็ได้ธรรมก็ได้ ไม่ต้องไปอ่านหนังสือ ในหนังสือนะมันไม่เหมือนความรู้สึกนะ ความรู้สึกที่เราสัมผัสกับอ่านแล้วให้ความรู้สึกในสิ่งที่อ่านนะ เข้าใจนะ อ่านแล้วก็เฉยๆเหมือนเราอ่าน พุทธเจ้าท่านเทศให้ใครสักคนเนี่ยให้ฆราวาส สิ่งไหนเกิดสิ่งไหนดับ สิ่งนั้นก็คือดับ เขาเป็นโสดาแล้ว เราอ่านสิ่งไหนเกิดสิ่งไหนดับไม่ได้เป็นเลย <laughs> ยัง ยังโกรธยังอะไรอยู่เลย มันไม่มีข้อมูลไง เข้าใจไหม คือปัจจุบันเนี่ยมันดึงอดีตไง ปัจจุบันเนี่ยมันดึงอดีต พอพระพุทธเจ้าท่านเทศปั๊บเนี่ยมันก็ดึงฟึบขึ้นมาเลยความรู้ก็สว่างวาบมา ก็เหมือนผัวเมียด่ากันน่ะ วันดีคืนดีด่าปั๊บมันก็ฟับมาเลย ไล่ตั้งแต่จำความจะเจอกันนั่นแหละใช่ไหม <laughs> ดีๆทั้งนั้นแหละ <laughs> ไอ้ที่ไอ้ที่วันไหนพูดกันกระหนุงกระหนิงดีเนี่ยโอ้โหมันก็จะย้อนไปดีนะ มันก็มีความเพลิดเพลินนั่นคือ กรรมที่เราเห็นชัดๆทีนี้เราสวดมนต์ล่ะ มันดึงอะไรมา ดึงความดีที่เรามีในอดีต มาหมดเลยนะไม่ใช่ไม่มามาหมดเกลี้ยงเลยอ่ะเนี่ยสวดมนต์เนี่ย ถ้าเรามาบ่อยๆล่ะ สวดบ่อยๆล่ะ มันมาทุกครั้งล่ะ ไหนจะบารมีไตรสรณาคมไหนจะบารมีจักรพรรดิ ไหนจะบารมีหลวงปู่ไหนจะโอ้โห ไหนจะบุญเราอีกแหละ ความสว่างมันเยอะไหมเยอะนะ บางคนทำบุญไว้เยอะนี่สวดทุกครั้งเนี่ย ไม่เหมือนกันนะคนที่สวดกัน สวมสว่างไม่เท่ากันนะ เพราะปริมาณบุญในอดีต สร้างไม่เท่ากัน บางคนไม่ค่อยทำเวลาสวดมนต์ก็ มีแต่พลังงานของบทสวดกันเอง อาหารเสริมไม่มี เข้าใจไหมอาหารเสริมอ่ะ <laughs> คือบุญที่ตัวเองทำมันอ่ะ <laughs> มันมีน้อยประมาณนี้แหละ แล้วมันเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่เราสวดด้วย อย่างเราหล่อพระวันเนี้ย เข้าทุกลมหายใจเข้าออกนะจ๊ะ เข้านะ มีรูปแล้วก็มีนามธรรม แล้วเป็นกระแสเดียวกันกับรูปลักษณ์ทั้งหมด ที่เราไปอธิษฐานที่เราเคยสร้างไว้ ตั้งแต่อดีตชาติที่ปัจจุบันนะ ที่หลวงพ่อท่านสร้างที่เราทั้งหลายกันสร้างองค์เล็กองค์น้อยเข้าไปหมดนะ เวลาเราสวดมันเข้าไปนะ ท่านถึงบอกให้พิสูจน์เรื่องบุญนะ บุญที่สวดมนต์นะมันเป็นยังไง มันทำได้ตอนมีชีวิตเท่านั้น <laughs> เสียใจออกจากร่างแล้วก็ก่อกลับแล้ว ก่อกลับอารมณ์ไหนล่ะ อารมณ์ดีก็ดีอารมณ์ไม่ดีก็เสียใจ หมดอารมณ์ตรงนั้นเมื่อไหร่ก็เกิดมาเป็นมนุษย์อีกที มารับเศษแล้วก็ทำใหม่อีกที โอ้ ไม่เข้าใจก็แย่แล้วล่ะ ปัญหาอย่างเดียวมันความขี้เกียจเนี่ย มันทำให้เรา เข้าใจ ไม่ติดต่อ ความเข้าใจมันไม่ติดต่อ <laughs> คือความรู้มันไม่ต่อ เอาแค่นี้แหละท่านว่า มันไม่ใช่ สวดมนต์ต้อง พิจารณา ต้องพิสูจน์ สิ่งที่เราสวดเนี่ย ต้องเข้าใจเรื่อง ไตรสรณาคม ทั้งหมดน่ะจะเป็นจักรพรรดิอะไรก็ตามอ่ะอยู่ที่ไตรสรณาคมอ่ะ อยู่ที่พลังงานของพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นแหละ ส่วนจักรพรรดิเนี่ย มันเป็นสมบัติกลางๆเข้าใจไหม มันพิสูจน์ได้ด้วยนะจักรพรรดิ <laughs> มันไม่ใช่ของใคร พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ยถ้าไม่บวชก็เป็นจักรพรรดิ สมบัติกำลังจะขึ้นแล้วฮะ แต่ท่านบวชก่อนท่านบวชเพราะเหตุไรเพราะเห็นเนี่ย เห็นคนเกิดแก่เจ็บตายเห็นนักบวชประมาณนี้แหละ ไอ้ที่เห็นคือ เทวดาทำให้เห็น พรรคพวกก็ทำให้เห็น เพราะ อธิษฐานเป็นพุทธะ ถ้าเป็น จักรพรรดิแล้วก็เรียบร้อย <laughs> ยังจะต้องมาเจอเราอีกละ พอท่าน เปลี่ยนร่างไป ท่านก็ต้องเกิดอีกถ้าเป็นจักรพรรดิจักรพรรดิท่านก็ต้อง สมบัติก็ต้องคืนไป อยู่ในโลกนะ เทวดารักษาอยู่ หลวงพ่อท่านเคยพาไปดูนะฮะ องค์เนี้ย ที่คุดนี่รักษาอะไรรู้ป่ะ จักรนะจ๊ะจักร เมืองคุดเมืองใหญ่เลยรักษาจักรไว้นะ จักรเป็นอาวุธที่เร็วที่สุดอะ เร็วกว่าทุกอย่าง เวลาไปเนี่ย ทำลายล้างสูงมากนะ เพราะนั้น <laughs> ใครสวดมนต์เนี่ยสวดจักรพรรดิเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกันเปอร์เซ็นต์เยอะเป็นเซ็นต์เยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ย เขาคิดจะทำอันตรายเรานะ เจ็บนะเขาเจ็บใจนะ แป๊กเขาที่ใจเลย เพราะอะไร เพราะจักรทำงานนะ เพราะเราอยู่ในคลื่นของจักรพรรดิ พิสูจน์ได้นะ ไม่ใช่พิสูจน์ไม่ได้ ปัญหาอย่างเดียวเนี่ย เวลาสวดเนี่ย มีความรู้สึกไหม เหมือนร้องเพลงอะ ทำไมมีความรู้สึกล่ะ เออ เนี่ยร้องเพลงเศร้าเพลงโศกเพลงสนุกเฮฮาเพลงอะไรก็ตามเบอ ลองขึ้นมาเนี่ย <laughs> ไปทั้งธาตุเลยบางร้องเพลง <laughs> ใช่ไหมล่ะ เวลาสวดมนต์นะโมพุทธายะ เฉยเลย <laughs> ถ้าสวดนานๆเข้าล่ะ มองภาพของพระด้วย สวดไปด้วยความรู้สึกนั่นก็เริ่มเริ่มเกิดเริ่มเกิดเริ่มเกิดแล้วเวลาสวดทุกครั้งมันจะมีความรู้สึกทุกครั้ง เวลาคิดอะไร มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ มันไม่ยากนะพูดถึงถ้าเราจะพิสูจน์ว่าเอ๊ะสวดมนต์แล้วนี่มันได้อะไรไหม เรื่องราวของเรานี่แหละไม่ต้องไปยุ่งกับใครละ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ย จดจ่อก็บทสวดมนต์เวลา มีคนนึกเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึก เพราะมันนึกถึงเราเนี่ย เราเปิดเปิดเครื่อง เปิดเครื่อง คือเปิดใจ อยู่กับจักรพรรดิอยู่กับไตรสรณาคมเนี่ยมันจะมีความรู้สึก แล้วก็อธิษฐาน อยากเข้าใจเรื่องเนี้ยเรื่องพลังงานเนี่ย หมุนเวียน เรื่องรูปกับนาม เรื่องความคิด เรื่องโลกวิญญาณ ศึกษาให้เข้าใจนะ ถ้าศึกษาเข้าใจแล้วเนี่ยไม่มีใครขี้เกียจนะ แล้วมันเพลินมันสนุกนะ ในโลกวิญญาณทุกวันนี้เป็นโลกวิญญาณที่มีทุกข์มากกว่าโลก มนุษย์นะ เพราะ ส่วนใหญ่เลยฮะตายก่อนกำหนด เกิดจากโรคเนี่ยโรคระบาดเกิดจากภัยธรรมชาติเกิดจากอุบัติเหตุที่เราเห็นเห็นกันนะ เกิดจากสงคราม เกิดจากภัยธรรมชาติ เกิดจากอุบัติเหตุ เกิดจากโรคระบาด สะสมไว้นานด้วยฮะ ในโลกวิญญาณเนี่ย อายุที่เหลือ คูณห้าสิบเข้าไปนะ ไม่จะนับอายุมนุษย์นะ นับอายุวิญญาณนะ ในโลกของวิญญาณนะ ถ้าเป็นสัมภเวสีนี่ก็ ประมาณชั้นจาตุมนั่นแหละ ประมาณนี้แหละห้าสิบปี มนุษย์หนึ่งวันเขา ใช่ไหมล่ะ ดาวดึงส์ ห้าสิบปี ร้อยปีมนุษย์หนึ่งวัน ดาวดึงส์ประมาณนี้ ดาวดึงส์ก็ประมาณนี้แหละ ถ้าขึ้นดาวดึงส์ก็ประมาณ โอ้ หลายล้านปี ถ้าไปจาตุมนี่ก็ประมาณสามสี่สิบ ล้านปีนั่นน่ะ อายุเขา เทียบอายุมนุษย์นะพูดถึง เพราะในโลกวิญญาณนะมันเป็นวิญญาณ มันถึง ยาวไง มันถึงยืด มันถึงยาวมนุษย์มีรูปมีนาม มันถึงสั้น อายุไม่นาน เพราะนั้นการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยถ้าพิสูจน์ได้ ท่านให้พิสูจน์ มันจะได้ไม่ต้องขี้เกียจ ถ้าเราฝึกจริงๆเนี่ย เรากำหนดได้นะ อย่างตู้เนี่ย กำหนดหน้าตาให้อ่อนไหว อ่อนเยาว์ลงไปเรื่อยๆได้ ใช่ไหม เวลาใครเห็นเนี่ย บางครั้งเอ๊ะหลวงพี่คนนี้ แก่เนี่ยว่าเอ๊ะหลวงพี่ทำไมวันนี้หนุ่มๆประมาณเนี้ย เราสามารถจะนึกแล้วให้เขาเห็นได้นะตู้ ตู้ลองลองดูหลวงตาบางบางบางวันหลวงตาจะหนุ่มนะ หนุ่มๆแล้ว สิบหกนะฮะพูดถึง แต่วันวันเนี่ยเก้าสิบนะฮะ มันเป็นบางวัน <laughs> เอาจริงๆจิตเนี่ย ถ้าเราควบคุมมันได้นะ มันสำเร็จด้วยจิตเอาทุกอย่างเลยนะพูดถึง ไม่ต้องไปเสริมหรอกนะ เสริมหน้าเสริมตาเสริมอะไรเสริมที่ใจเนี่ยนะ บังคับอยู่ที่ใจนะ อย่าเอาคลื่นที่ไม่ดีเข้ามาก็แล้วกันมันทำอันตรายต่อธาตุ ธาตุไม่ปกติจิตก็ไม่ปกตินะฮะ ถ้าจิตปกติธาตุก็ปกติ จิตอยู่คลื่นไหนบ่อยๆอ่ะมันก็เป็นเนื้อเดียวกันนั่นแหละ นั่นนะพิสูจน์ได้นะ